สบายดีมืม่อนี้ก็จะมาสอนอัน้เนาะสอนวิธีแก้แบนเกมฟรีไฟล์เนาะไม่ว่าเข้าบอดได้แบบที่เราเข้าไปแล้วมันเขียนด้วยว่าอันเมียงวะอันบัญชีของของคุณถูกระง,งับนะมันเขียนประมาณนี้เนาะแล้วก็มื่อนีก้ก็จะมาสอนวิธีแก้เนาะ แบบว่าอีตนเนาะอีตนเลยว่าบางคนที่ว่าแบบโบมีเงินซื้อโรศัพบ์นไม่เนาะแต่ว่าโอ้ยอยากเล่นเกมฟรีไฟประมาณนี้นะลำบาน,นี้ค่ะชิมาสนอนกานสิบไปเบิ้งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครตและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนมาบัน,นี้สมุดมาเกมฟรีไฟเนาะ เข้าไปแต่ว่าอันนี้นี่ค่อยได้เห็ดได้เห็ไดหไปแล้วเมื่อกี้นี่เนาะแต่บริอัดหน้าจอไว้เนาะแต่ว่าฮันนี้ก็แปบลบว่าสซเองมันได้ผนแท้นนะมันเห็ดได้แทะไีแล้วก็ชิมาบอกทุกคนเนาะที่เออถือแบนเกมผีไฟใช่ไหมวันนี้ก็ชิมาสอนว่า โทรศัพท์แต่ละคนนี่สลายก็สิแปลว่าใช้มีมัน,ใ,มน,น,น <c oughs> ใช้ได้สองซิมเนาะสลายสำหรับโทรศัพท์ Android เนาะจะใช้ได้สองซิมแล้วก็สมมุติว่าของเหาใช้ซิมซิมหนึ่งเนาะว่าโทรศัพท์มันมีสองซิมใช้ซิมหนึ่งแล้วก็วันนั้นเขาก็ย้ายเนาะ ยายมาใส่ซิมซองนายมาใส่ซิมซองแล้วเฮากะ <c oughs> แล้วเฮาจะไปลบเกมฟรีไฟล์เนาะลบเกมฟรีไฟล์ตัวเก่าเฮานี่ทีมไปเนาะลบทีมไปลบทีมไปแล้วเฮากะต้องโหลดเข้ามาใหม่เนาะโหลดเข้ามาใหม่แล้วเฮา,าก็ต้อง แบบว่าซีรีน์ไอดีเก่าก็ได้ตัวที่มันทึกแบนหรือแบบว่าซีรีน์ไอดีม่ก็ได้ประมาณนี้เนาะแบบว่าเจ้าของก็เหตุไปได้เมื่อกี้เนีน่แล้วก็เลยแบบย่างมาบอกทุกคนอิตนแบบว่าพวกทีทุกคนที่ว่าทึกแบนทึกแบนแล้วมันทึกแบนแล้วเนาะ บ่มีเงินซื้อโทรศัพท์ได้ไหมนะเออประมาณนี้แต่ว่ายังยักลินเกมฟีไฟคนระับแล้วว่่งยิ้มับคุอปยิงเห็ดเนานะก็สวนหลายหลายคนที่ยากลินเกมฟีไฟเออประมาณนี้นะแหละก็ลองเห็ดบิ่งนะคันไฟบอกเข้าใจกับวิวกับคืนเนาะวิวกับคืนแล้วก็ไปฟังจบแค่นี้เนาะคลิปนี้